สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ เป็นคีบนะครับ ตราช้างนะครับ คีบอ้อยตราช้างนะครับ ใส่รถรุ่น L นะครับ L454750 นะครับ รุ่น L นะครับ หรือขนาดตัวรถที่ใกล้เคียงกันสามารถใส่นำกันได้หมดนะครับ กับรถรุ่นอื่นนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์ครบ คีบกับสภาพประมาณนี้นะครับ ปากก็มีดามแน่นะครับ ดามแน่ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างของคอนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ดีเลย บ่ทันได้ออกได้ดามนะครับ โครงสร้างของคอ สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับ 55,000 บาทนี่ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ 55,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ หรือผู้ใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับ อยู่ร้านนะครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรนะครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ถ้ามาจากอุดรนะครับ ออกจากไฟแดงกุดจับมาประมาณ 2 กิโล อยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ห่างจากปั๊มบางจากประมาณ 100 เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เพจเฟซบุ๊กนะครับ ภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ แล้วก็ช่องยูทูบภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ